สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆน้องๆทุกคนครับผม อยู่กับช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับตอนนี้ย้ายงานมาใหม่ครับผม หน้างานใหม่ครับ โกสุมพิสัยครับผมกำลังย้ายรถมาครับวันนี้ ตอนค่ำๆครับอากาศดีๆครับ เอากับทีมงานครับผม ขนปุ๋ยมาครับ จาก น้ำพองครับผม กับเจ้าวันโวครับนี่ อี ซี สองหนึ่งศูนย์ บี ครับ บี แอล ซี ครับ ถึงทินแล้วครับนี่ ทีนี้เหมือนบ้านครับผมทินครับ ทินเก่าครับ มีสี่คันครับผมรถในทีมงานครับช่วงนี้ เหลือสี่คันครับผม หน้างานเก่างานยังลงไม่ได้ครับผม ต้องย้ายมาทำ หน้างานใหม่ครับรอไม่ไหวครับ ใส่โรเบิร์ตมาเลยครับผม ปุ๋ยขี้หมูมาลงครับผม นี่ครับอาหารว่างครับนี่
เอาให้ทะเลเอาให้ทะเล
มีรถอีกทีมหนึ่งครับผมอยู่ฝั่งโน้นครับตักดินขายครับผม อยู่ดีครับ อยู่ดีกินดีครับหัวลากสามสองศูนย์ครับผม รถอย่างใหญ่ครับผม ก็งานไม่ไหวครับต้องย้ายมาทำงานเที่ยวก่อนครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ สวัสดีครับ